สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับในเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์แรกที่ผมอยากจะบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าจอยคอยคืออะไร และรหัสสมาชิกของเพื่อนที่เพื่อนๆเพิ่งได้ไปเนี่ยมันจะทำให้เราได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง มันมีประโยชน์อะไรบ้าง นอกเหนือจากการบริโภคในราคาสมาชิก นอกเหนือจากการสะสมคะแนนในการบริโภค มันยังมีประโยชน์อะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งในเว็บไซต์นี้เนี่ยผมได้ทำเป็นปุ่มเอาไว้ให้เพื่อนๆกดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบใจหรืออยากจะทราบข้อมูลในส่วนไหน เพื่อนๆกดคลิกได้ตามที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกเล่าครับว่าการสมัครสมาชิกของเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆถือว่าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Joy Coin Corporation เรียบร้อยแล้วนะครับผมและเพื่อนๆยังได้เป็นหุ้นส่วนกับทีม Elite เอส เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอยคอยอีกด้วยนะครับสำหรับรหัสสมาชิกของเราเนี่ยจะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือรหัสแบบ Member ก็คือสีเขียวนะครับ อันที่ สอง ก็คือ Silver ก็คือสีเงิน และอันที่ สาม คือ Gold Distributor ก็คือสีทองนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปเช็คสถานะของรหัสสมาชิกของเพื่อนได้นะครับ ที่เว็บไซต์ coin dot co dot th หรือปุ่มที่ผมได้จัดเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิกเข้าไปปุ๊บแล้วเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเออรหัสสมาชิกของเพื่อนเนี่ยเป็นระดับ Member แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีการซื้อบริโภคสะสมในรหัสของตัวเองเนี่ยจนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนปุ๊บ จาก Member ที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยจากลูกค้าทั่วๆไปเพื่อนๆจะได้รับอัพสถานะให้กลายเป็นหุ้นส่วนของบริษัท Joy Coin นะครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะฮะรหัสสมาชิกของเพื่อนนี้ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่ต้องมาต่ออายุสมาชิกใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต สิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไปนะครับสำหรับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับไปหลังจากที่เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกแล้วนะครับ นั่นก็คือคู่มือการทำธุรกิจของจอห์นคอยหนึ่งเล่มสำหรับใครที่จะอัปเกรดสิทธิพิเศษนี้ให้กลายมาเป็นกิจการหรืออาชีพเสริมของเราก็สามารถทำได้นะครับ แคตตาล็อกสินค้าของจอห์นคอยนะฮะและในไคลแม็กครับนั่นคือยาน้ำสมุนจีนยงเหิงหนึ่งขวดเล็กขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี มูลค่า แปดร้อย บาท อันนี้ได้ไปฟรีๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสินค้าเหล่านี้กำลังอยู่ระหว่างการขนส่งไปถึงบ้านเพื่อนๆ ไม่เกิน สาม วันครับ สินค้าเหล่านี้จะถึงบ้านเพื่อนๆ อย่างแน่นอน รหัสสมาชิกนี้ของเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ปันผลตามแผนการตลาดของจอยคอยด้วยนะครับ อันนี้แหละที่ผมเรียกว่าการสะสมคะแนนเพื่อรับรายได้คืนกลับนะครับเห็นไหมครับ มีหลายๆคนที่เขาใช้วิธีการนี้เพื่อรับรายได้คืนกลับ รายได้คืนกลับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะสูงพอๆกับเงินเดือนของเราเลยจริงไหม ซึ่งหนึ่งรหัสสมาชิกของเราเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน สูงสุดถึง หนึ่ หมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ เพราะว่าบริษัทจอห์นคอยเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อด้วยสินค้าที่เราบริโภคอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ความเจ๋งของจอห์นคอยนั่นก็คือว่าสินค้าทุกตัวของจอห์นคอยมันมีคะแนนครับ แล้วคะแนนเหล่านี้มันเป็นคะแนนที่เอาไว้สะสมเพื่อรับเงินคืนกลับมาให้กับเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งจอห์นคอยจะมีสินค้ามากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลยครับ ไม่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพ รถยนต์การเกษตรนะครับ ระบบแฟรนไชส์เครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินมีหมดเลยนะครับเนี่ยใครอยากจะใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกมีหมดครับ เรื่องสุขภาพเรื่องสมุนไพรอาหารเสริม ความสวยความงาม ทั้งเครื่องประทินผิว ทั้งเครื่องสำอางมีหมดครับ กลุ่มอุปโภคบริโภคหรือว่าปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมนมีหมดเลย ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงานได้ด้วยนะครับ แล้วรหัสสมาชิกของเราเนี่ยจะทำให้เรามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคือได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิก เพื่อนๆอยู่ที่ไหน เพื่อนๆสามารถที่จะใช้รหัสสมาชิกของเพื่อนไปซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ที่สาขาจอห์นคอยทุกแห่งทั่วโลกนะครับ อันต่อมาคือคะแนนสะสมครับ ทุกๆการบริโภคของเราเนี่ยมันมีคะแนนสะสม แล้วคะแนนสะสมเหล่านี้เนี่ยมันเอาไว้สร้างรายได้คืนกลับของเราได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการบริโภคอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราอาจจะมีรายได้คืนกลับไป สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน มีส่วนส่งเสริมการขาย พี พี ไอ จี ไอ และ เอ็ม ไอ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งระบบทั่วโลกของจอห์นคอยนะครับ ถ้าเกิดเรามีลูกค้าเราสามารถที่จะรับผลประโยชน์จากการบริโภคของลูกค้าของเราได้ด้วยนะ เพราะทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมด และถ้าเกิดคะแนนของเราเนี่ยฝั่งซ้ายสะสมครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน และฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนแบบนี้จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาท ซึ่ง สามพันสี่ร้อย คะแนนตรงนี้นะครับไม่ใช่คะแนนของเราคนเดียว เป็นคะแนนสะสมทุกทุกคนที่อยู่ใต้รหัสของเราทั้งหมดนะครับ ทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้เนี้ยมันจะเข้าไปรวมสะสมเป็นคะแนนของเราด้วยทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะอ่าอันเนี้ยเอาให้เห็นภาพชัดๆเลย นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีรายได้เป็นเงินปันผลจากการคืนกลับจากการบริโภคเป็นเงินคืนกลับแบบนี้นั่นเอง เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วเงินเหล่านี้มันมาจากไหนเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า จริงๆเนี่ยการทำธุรกิจหรือการขายของเนี่ยมันจะมีต้นทุนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของค่าโฆษณา ค่าทำการตลาด ค่าจ้างพรีเซนเตอร์ ค่าเช่าพื้นที่โฆษณาอะไรอย่างนี้ แต่สินค้าของจอห์นคอยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ค่าตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็เลยสามารถที่จะนำมาปันผลให้กับเพื่อนสมาชิกได้ เปรียบเสมือนเป็นระบบสหกรณ์ยังไงล่ะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะหนึ่งคนเนี่ยสามารถมีรหัสส่วนตัวของตัวเองได้สูงสุดคือ สิบห้า รหัสด้วยกันด้วยชื่อของเราเองทั้งหมดเลยนะเนี่ยอย่างเช่นบุรินหนึ่งบุรินสองบุรินสามบุรินสี่ถึงบุรินสิบห้าได้หมดเลยนะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าในข้อมูลในส่วนถัดๆไปดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพโดยรวมของเนื้อหาทั้งหมดของจอนคอยนะครับอันต่อมานอกจากคะแนน พี วี ที่เอาไว้สะสมเป็นรายได้ปันผลแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังมีคะแนน เอส วี ด้วยนะทุกๆยี่สิบห้าบาทเนี่ยเราจะได้คะแนนหนึ่ง เอส วี เอาไว้สะสมเอาไว้แลกหมวกแลกร่มแลกทีวีแลกตู้เย็นเหมือนสแตมป์สะสมของร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านเรานะครับแล้วก็ยังมีคะแนน อี พี คะแนน อี พี เนี่ยเอาไปเป็นคะแนนเพื่อจะแลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าปกติอย่างเช่นหม้อทอดไฟฟ้าเนี่ยปกติเขาขายอยู่ เจ็ดพัน แต่ถ้าเกิดเราเอาคะแนน อี พี เจ็ดพัน คะแนนไปแลกเนี่ยเราจะแลกซื้อได้ในราคาเพียงแค่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับนอกจากนี้รหัสสมาชิกของเรายังสามารถที่จะเข้าร่วมซื้อสินค้าในโปรโมชั่นของจอนคอยได้ทุกโปรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแถมโปรแลกโปรแจกโปรอะไรก็แล้วแต่มากมายสำหรับใครที่เฮ้ยอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะทำกิจการเพิ่มนะครับจอนคอยก็ยังมีนวัตกรรมอีกมากมายให้เพื่อนๆเนี่ยได้รอใช้รอแชร์ทรัพยากรและนำไปสร้างกิจการของตัวเองได้นะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือจอนคอยไม่มีการบังคับรักษายอดครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นดีไหมดีมากๆเลยจึงไม่แปลกเลยครับที่บริษัทจอนคอยเนี่ยเป็นบริษัทที่มีรางวัลมากมายหลายอย่างเลยแม้กระทั่งรางวัลพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับรางวัลจากต่างประเทศก็มีที่สำคัญกว่านั้นครับเรายังเป็นหุ้นส่วนขับทีม Elite เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอนคอยสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์และไม่มีองค์ความรู้ทำไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเราก็มีทีมสอนครับไม่ว่าจะเป็นสอนแบบออฟไลน์สอนแบบออนไลน์บ้านใครบ้านมันก็ได้ครับผมมีระบบออนไลน์คอย support ให้กับเรานะครับมีระบบการขายของบนโลกออนไลน์มีทีมที่ปรึกษาให้นะครับมีห้องเรียนออนไลน์จะสอนสดก็มีเหมือนกันมีกลุ่มสอนงานไลฟ์สดนี่คือการต่อยอดของรหัสสมาชิกของเราและนี่นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลของนวัตกรรมของ จอนคอยและ Elite เอส ซี นะครับสำหรับใครที่เห็นว่ารหัสสมาชิกของเราเนี่ย กำลังจะมีรายได้คืนกลับมาผมแนะนำนะครับเพื่อนๆจะต้องทำช่องทางในการรับรายได้คืนกลับจากบริษัทจอนคอยด้วยการจัดส่งหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์หรือกสิกรไทยสามธนาคารนี้เท่านั้นนะครับเพื่อเปิดช่องทางให้บริษัทจอนคอยเนี่ยจัดส่งรายได้คืนกลับมาให้กับเราและนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถที่จะสร้างรายได้จากการแนะนำบอกต่อของตัวเพื่อนเองได้นะครับใครที่เห็นว่าเฮ้ยสมุนไพรดีเราประทับใจเราอยากจะบอกต่อ เราก็สามารถสร้างรายได้จากการแนะนำบอกต่อตรงนั้นก็ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปค้ากำไรจากคนที่เรารักเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครที่เห็นแล้วว่าเฮ้ยปุ๋ยที่ฉันใช้เนี่ยมันดีมากเลย มันทำให้ผลผลิตดีมากเลย อยากจะให้คนข้างๆสวนของเราเนี่ยได้ทราบถึงข้อมูลตรงนี้ด้วย เพื่อนๆก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อได้นะครับ สามารถเปลี่ยนคู่แข่งของเราให้กลายมาเป็นคู่ค้าทำให้เราสามารถแชร์ทรัพยากรและรายได้ร่วมกันได้นะครับ ก็เพราะว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสของเราเนี่ยถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดด้วย ยิ่งเขาบริโภคเยอะ เราก็จะรับคะแนนเยอะขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องหากำไรจากคนที่เรารักเลย เราเพียงแค่ให้เขาใช้ เขาก็ใช้แล้วเขาก็ประทับใจ เขาก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำของเขา ทุกๆการบริโภคของเขา ทุกๆการซื้อของเขา มันมีคะแนนและคะแนนนั้นมันจะวิ่งเข้ามาสะสมให้กับเราด้วย ถ้าครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้ เราก็จับคู่จ่ายได้รับ หนึ่งพัน บาท เห็นไหมครับว่าข้อเจ๋งมันดีอยู่ตรงนี้แหละครับผม สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้มันเป็นคะแนนที่เราบริโภคเองก็ได้ หรือเป็นคะแนนที่ลูกค้าของเราบริโภคเองก็ได้ ผ่านเราก็ได้หรือไม่ผ่านเราก็ได้ ทุกๆการบริโภคของลูกค้า คะแนนเหล่านี้จะเข้ามาสะสมให้กับเราได้ด้วยครับ เราจึงสามารถที่จะสร้างรายได้จากช่องทางนี้ของจอนคอยได้เช่นเดียวกัน ยังมีเรื่องของการขึ้นตำแหน่งของจอนคอยอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสะสมคะแนนไปเรื่อยจนครบ หกร้อย หน่วยเนี่ยก็จะเป็น Manager และนับต่อไปถ้าเกิดว่าครบ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยก็จะเป็น Director และครบ สี่พันสองร้อย หน่วยก็จะเป็น President และยังมีเรื่องของโบนัสราย สาม เดือน สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราขึ้นตำแหน่งเนี่ยเราก็ได้รับค่าบริหารทีมรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบทั่วโลกของจอยคอยนะครับนำคะแนนทั้งหมดของจอยคอยมาหักมาแล้วดึงออกมา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับให้กับเรา ยังมีโบนัสราย สาม เดือนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั่วโลกของจอยคอย ซึ่งปีหนึ่งก็จะออก สี่ ครั้งนะครับมีโบนัสรายปีอีก หกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั่วโลกของจอนคอยในปีนั้นๆ แล้วคิดดูสิครับว่าจอนคอยเนี่ยยอดขายโตขึ้นแบบนี้ทุกปีทุกปีทุกปีเลยโดยที่ไม่มีการบังคับรักษายอดอ่ะแล้วยอดโบนัส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดเราขึ้นตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุฟรีอีกด้วยโดยที่เราไม่ต้องเสียเบี้ยประกันเองที่สำคัญกว่านั้นก็คือรหัสสมาชิกของเพื่อนตรงนี้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกให้กับหลานเราได้ด้วยยิ่งเราทำให้มันมีมูลค่ามากขนาดไหนมรดกก้อนนี้มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่รู้จบนะครับมีโปรโมชั่นการท่องเที่ยวโปรโมชั่นร่วมสนุกกับ Elite เอ เอส ซี และอีกหลายๆอย่างซึ่งผมได้จัดเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะศึกษาข้อมูลตรงไหนเป็นพิเศษศึกษาได้เลยนะครับผมได้แยกข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสิทธิพิเศษนี้นอกเหนือจากการได้บริโภคสินค้าดีมีคุณภาพเพื่อนๆยังสามารถสร้างรายได้จากการบอกต่อกับคนที่เรารักด้วยความจริงใจ ได้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะติดต่อผมได้โดยตรงเลย เพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนสมาชิก ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่เราได้ร่วมงานกัน และพบกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ